ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นปัญหา ที่อยู่ภายนอกเนี่ยเป็นยังไงมันก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่ปัญหาที่อยู่ในใจ ก็คือความทุกข์นั่นแหละ ทุกข์เนี่ยความหมายจะครอบคลุมมาก ทุกข์เนี่ย ความหมายจะใหญ่มาก ขัดเคืองใจ ไม่ได้อย่างตายใจ หวัง หวังมากๆไม่ได้บางคนฆ่าตัวตาย หาทางออกไม่ได้ พอได้มาศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย นอกจากจะเป็นหลักวิชา ที่สามารถแก้ปัญหาให้กับตัวเองได้แล้วเนี่ย พระพุทธศาสนาและวิชาการหรือธรรมะเนี่ย พูดในแง่ของวิชาการ เราก็จะมองถึง มีนักวิชาการหลายท่านเนี่ยชอบพูดธรรมะให้เป็นวิชาการ แต่ส่วนพระคุณเจ้าหรือ ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติ อยู่ตลอดเวลา ท่านก็จะพูดในแง่ของการปฏิบัติ จริงๆธรรมะเนี่ยมันก็มีตัวเดียวนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะฟังแล้วตีความให้ถูกหรือเปล่า ทีนี้เนี่ย อาตมาได้มีโอกาสเข้ามาบวช มีโอกาสได้ศึกษาและปฏิบัติ เห็นว่า ทางโลกนี้เป็นทางที่ ไม่ใช่ทางที่ทะลุปุโปร่งไม่เป็นทางที่จะทำให้ ชีวิตเนี่ย สงบสุขจริงๆก็เลยคิดไว้ในใจอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อมีโอกาสได้อยู่อย่างนี้ถ้าไม่โดนบังคับให้สึกนะ ก็คงจะอยู่อย่างนี้ พรรษาที่สองก่อนที่จะได้รับทุนคนที่บังคับให้เราบวช มาเกริ่นอยากให้เราสึก มาคุกเข่าคุกกราบปั๊บปั๊บปั๊บโยมปู่ พระอาจารย์พูดกับเราเพราะมากเราก็ตกใจให้ปู่มามุกไหนวะเนี่ย ปกติปู่ไม่เคยกราบหลานเพราะว่าหลานบวชในพรรษาเนี่ย ก็จะนั่งอยู่บนอาสน์สงฆ์เนี่ยก็กราบรวมๆแล้วก็คุยกันก็ไม่ได้คุยกันอ่าเหมือนพระกับโยมคุยธรรมดา ก็คุยเหมือนทำคนธรรมดาคุยกัน แกมากราบ หลังจากบวชพรรษาหนึ่งแล้วก็ไปปฏิบัติมา มากราบ เราก็ตกใจอ้าวโยมปู่มามุกไหนเนี่ยมีความทุกข์อะไรมาหรือเปล่า ประนมมือขึ้นปุ๊บ พระอาจารย์ ตอนนี้เนี่ย จากพรรษานั้นมามาถึงตอนนี้เนี่ย มันก็สมมาพาควรแล้วนะ ทางบ้านก็รออยู่ เนี่ยพูดแค่นี้อุ้ยอาตมาสะอึกเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไหนบอกอยากให้เราสึกเอ้ยอยากให้เราบวช อยากให้เรารู้ธรรมะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราในใจอาตมาก็เพิ่งบวชเนี่ยถึงพรรษานี้ก็เพิ่งพรรษาที่สามเอง ก็คิดในใจอ้าวขออยู่ต่อเนี่ย ศึกษาธรรมะก่อนได้ไหม เขาก็อยากได้ คำคำที่เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเราจะอยู่นานแค่ไหน จริงๆก็ สื่อถึงความในใจของผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงเรา ในแง่ของครอบครัว จริงๆแล้ว ถ้าเราเข้าใจหลักศาสนาพุทธเราก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้สอนให้เราทิ้งครอบครอบครัวแล้วก็หนีมาบวช เพื่อเอาตัวรอดอยู่คนเดียว ส่วนอาตมาเนี่ย ก็ซึ้งซึ้งในน้ำใจของโยมปู่ที่เป็นห่วงว่า กลัวว่าอาตมาเนี่ยบวชอยู่อย่างนี้แล้ววันหนึ่งเนี่ย เอาชนะสิ่งที่อยู่ในใจที่ลึกลับซับซ้อนเปลี่ยนใจ อยากกลับออกไปใช้ชีวิตแบบฆราวาส ท่านก็กลัวว่าเราเนี่ย จะมีปัญหาในชีวิตหรือเปล่า จากนั้นเนี่ย ก็มีมาอีกท่านหนึ่งเป็นโยมแม่ บินมาจากออสเตรเลียมาที่วัด มาก็มาถามเชิงเดียวกัน เชิงเดียวกันว่าเราเนี่ย สบายดีไหม เราก็บอกเราสบายดีแล้วจะอยู่อีกนานไหม เราก็บอก ไม่รู้ว่าจะอยู่นานหรือเปล่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ตาย ก็คงก็คงตายก็บอกไปอย่างนั้น โยมแม่ก็บอกอุ้ยทำไมพูดจาอย่างนี้เป็นพระมาแล้ว มาพูดอย่างนี้กับโยมแม่ไม่ได้นะ ก็เลยบอกโยมแม่ไป พรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ฉันยังไม่รู้หรอกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันฉันได้บวชละฉันอยู่เป็นพระละ ขอฉันเนี่ยได้อยู่ ศึกษาพระธรรมพระวินัยต่อก่อน เพราะว่าฉันเนี่ย ยังมีเวลาอีกมากที่จะเริ่มต้นชีวิตถ้าเกิดฉันมีโอกาสได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ฉันก็เลยบอกโยมแม่ว่าเออโยมแม่ก็กลับไปใช้ชีวิตก่อนนะ รถ รถอาตมามีรถคันหนึ่งมี ซี อาร์ วี คันหนึ่ง โยมแม่ก็บอกถ้างั้นรถเนี่ยโยมแม่จะไปขายนะ เพราะว่าจอดไว้เฉยๆอยู่เมืองนอกไปใช้รถใครรถมัน โยมแม่จะไปขาย ก็เลยบอกโยมแม่เออจะขายก็ขายเถอะ ถ้าเกิด มีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นฆราวาสก็ค่อยซื้อใหม่แล้วกันก็เลยบอกว่าอย่างนี้ จากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรมาก ก็ได้หนีไปอยู่วัดปัญญานันทารามอีก ก็เลย ก็อย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละ ไม่รู้จะพูดอะไร
ฟังแล้วน้ำตาจะแตก
เสียดายกันเทศเหรอครับ
ซึ้งครับ
ซึ้ง
ก็ ขอนิมนต์พระอาจารย์แต่ละรูปให้ธรรมะกำลังใจญาติโยมก็บางครั้งเราก็รู้สึกสงสารญาติโยมเหนื่อยกายไม่พอเหนื่อยใจจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็ครอบครัว ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตครอบครัวได้ไหมครับอาจารย์ขอนิมนต์สั้นๆแต่ละรูปนะครับ
จะ เดี๋ยวขอวกกลับไปตรงโน้นนิดหนึ่งนะ ที่ท่านพระอาจารย์สุพรท่านบอกว่านี่คืออาจารย์ ท่านพระอาจารย์สุพรบวชมานานแล้ว สี่สิบกว่าพรรษา ไม่ไม่ถึง
มันมากกว่าอายุผมอีกแล้วพระอาจารย์
สิบ สิบสิบเท่าไหร่ สิบกว่าพรรษาแต่ว่าท่านพระอาจารย์นี่บวชสามพรรษาแต่เนี่ยด้วยความคนมีธรรมะคุณโยมเหมือนรวงข้าว จะอ่อนน้อมที่มีรวงข้าวอยู่ข้างในจะอ่อนน้อมติดดิน
ไม่อ่อนไม่ได้ท่านไม่สอนครับ
มาเรียนภาษาอังกฤษให้อาจารย์เป็น ถึงว่าจะบวชใหม่แค่สามภาษาแต่น้องเป็น ให้เป็นอาจารย์นะเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่ในใจท่านเรียนได้แค่วันเดียวโยม
อย่าย้ำครับอาจารย์ผมบอกไปแล้ว
อาตมาก็ไปคุยด้วย ไปคุยด้วยอาจารย์เป็นไง ภาษาอังกฤษภาษาไทยเรียนแค่วันเดียวนะคุณโยม ผมพูดไทยได้นิดหน่อยแล้วภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ได้เลย สรุปไม่ได้อะไรเลย นะ แต่ก็ดีนะท่านยังตั้งใจที่จะศึกษา ต่อไปนะ เออเดี๋ยว ก็ท่าน อาจารย์รูปสุดท้าย ท่านก็พูดถึงว่ากว่าจะมาอยู่วัดนี้ได้นะอาตมาก็ขอพูดเหมือนกันเพราะอาตมาก็มี
โยมโยมจะถามอาจารย์โยมจะถาม
ฮะไม่ให้ถาม อาตมามันกำลังเครื่องกำลังติดเนี่ย นะถ้าหยุดไม่ได้หยุดแล้วจะพูดไม่ออก เหมือนอาจารย์รูปสุดท้ายจะพูดไม่ออกเลยนะ เออครึ่งชั่วโมงอะพูดไม่ออกเลย อ้าว อาถามว่าไง ถ้าเป็นคำถามยากๆก็ให้อาจารย์ทา
ถามพระอาจารย์ที่ได้ศึกษาไปปฏิบัติถึงเก้าเดือนน่ะนะคะ ในขณะปฏิบัตินี่มีแนวความคิดแบบไหนคะถึงได้อดทนปฏิบัติได้ถึงเก้าเดือนเพราะว่า ตัวเองรู้สึกว่าเวลาปฏิบัติเพียงวันเดียวยังขี้เกียจนะคะ ช่วยแนะนำนิดหนึ่งค่ะ
ก็เจริญพรคำถามดีมากเลยโยม ไปแรกๆใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความ อืม สู้พูดง่ายๆ ไปก็ไป ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์สอน ท่านก็สอนได้ดีท่านลูกศิษย์ท่านเนี่ยจะมี มีทุกๆทุกๆประเภทของมนุษย์ที่เข้ามาบวชเป็นพระ มีทั้งติดคุกมาแล้วมาบวช นายพันมาบวช มีบัณฑิต ที่จบ กฎหมายก็มีบางคนก็เป็นครู มาบวชแล้วก็ลาออกไปก็มี ลูกศิษย์ท่านก็จะหลากหลายและเป็นนักปฏิบัติ สำหรับอาตมาเนี่ย ด้วยความที่ว่าอาตมาเนี่ยก็คุยกับท่านบ่อย แล้วด้วยความที่เรามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษบ้าง ก็ช่วยท่านในด้านของการเป็นล่ามด้วยล่ามแปลภาษา แปลภาษาให้ให้ฝรั่งที่มาถาม ถามปัญหาธรรมะกับท่าน ด้วยความที่ว่ามีโอกาสเป็นล่ามด้วยก็เลยต้องศึกษาหนังสือด้วย
เออพระอาจารย์ครับส่วนใหญ่ฝรั่งเนี่ยเขาจะถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง ธรรมะนะครับ
โอ้ถามหลายเรื่องมากครับ ถามเรื่อง สุญญตาคืออะไรอย่างเงี้ยคุยกับฝรั่งเรื่องสุญญตาสามชั่วโมงไม่รู้เรื่อง พูดเรื่องความว่างโยม สุญญตาความว่าง คุยยากหนังสืออาจารย์พุทธทาสสามร้อยเกือบสี่ร้อยหน้าสุญญตา เราเนี่ย สุญญตา emptiness อะไรคือ emptiness
อืม
voiceness voiceness อะไร voiceness สรุปแล้วเนี่ย การที่จะเข้าใจคำคำสอนธรรมะในเรื่องสุญญตาเนี่ย
empathy form จากอะไร
มันต้องมีพื้นฐานก่อน
ต้องบอกว่าฟอร์มจากอะไรจากความ
ถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ย
ไม่
มันก็จะไม่เข้าใจ
ไม่จากความว่างเฉยๆก็ไม่ได้
เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามให้โยมก่อน
ก็คือ don't
ก่อนที่จะไปดาวอังคาร
don't have อะไรนะความโกรธนะ ภาษาอังกฤษ don't have
ท่านก็สอนอาตมาเนี่ยเรื่องของอานาปานสติ
anger เกมคำว่าอะไรเนี่ย ฮะ
อาตมาก็จะได้ ได้สวดอานาปานสติ
เทส
สิบหกขั้นตอน ที่อยู่ในพระพระไตรปิฎกก็จะเป็นคิริมานันสูตรเนี่ย
หลง หลง เห็นไหมเนี่ย
ก็ก็จะสวด
พอเราจะพูดภาษาอังกฤษนึกออกยาก
ก็ จะเริ่มฝึกกับตัวเองเรื่อยๆมาเรื่อยๆมา เดือนแรก ก็ฝึกเบื่อมากเดือนแรกได้เดือนเดียวตอนแรกกะจะอยู่อยู่สักปีหนึ่ง กะจะอยู่สักนานๆอ่ะ คือวัดนาหลวงนี่เขาให้อยู่ห้าปีนะปกติเขาถึงจะบอกว่าเป็นพระวัดนาหลวง อาตมานี่อยู่ได้เดือนแรกอุ้ยไม่ใช่แล้วอู้ เบื่อมากอะไรเนี่ยมายืนมาเดินมานั่งมานอนตัวเองแอบไปนอนนะไม่ใช่ท่านเลยสอนให้นอน ได้เดือนแรกเนี่ยแอบไปนอนแล้ว แอบไปนอนขี้เกียจสู้ไม่ไหว แล้วถามตัวเองนะ เรามาฝึกเนี่ย เราอยากเข้าใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เหรอ มันก็ ด้วยด้วยการที่เราได้ฟังธรรมะด้วยการที่มีครูบาอาจารย์ที่คอย ให้เทคนิคมาตลอดมันทำให้เรามีกำลังใจ ในการที่จะอยู่ต่อ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้นแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวอาตมาบอกให้เลยอาตมาอยู่คนเดียวเดือนแรกเนี่ย อาตมาหนีไปนอนแอบ หลอกใครไม่ได้แอบหนีไปนอน แต่มีครูบาอาจารย์ช่วย จะทำให้เราเนี่ย มีกำลังใจที่จะ ศึกษาต่อ เป็นอย่างดี ขอคำถามให้ พระอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะโยมนะแต่ถ้าเรื่องปฏิบัติก็ถามได้
และเช่นนโยมเป็นโอกาสดีที่บางครั้งสิ่งที่เราคาคาใจอยู่ถ้าเราไม่ถาม เราก็จะไม่รู้อย่างนี้ตลอดไป เช่นจากตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่ว่าเรามาสนทนาแลกเปลี่ยน
ถ้าเรื่องปฏิบัติถามพระอาจารย์สองรูปแต่ถ้าเรื่องไม่ปฏิบัติถามอาตมา เพราะอาตมาไม่ชอบปฏิบัติ
ชอบทำอะไรครับ
นะ ก็ดูจิตตัวเองก็พอแล้วนะทุกคน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะคุณคุณโยมจริงๆไม่ได้อะไรมากเลย พระเจ้าเกิดพระไตรปิฎกขึ้นมาได้ก็มาจากการนั่งดูจิตตัวเอง ดังนั้น หลวงพ่อชาก็สมัยนั้นมีพระนั่งอ่านหนังสือ ท่านบอกโอ้อ่านกันเยอะแยะมากมายดูจิตฟังเด้อนะ ก็ตัวหนังสือทุกตัวที่อยู่ในนั้นก็มาจากจิตของพุทธองค์ ถ้าคุณโยมดูจิตตัวเอง มันก็คืออันเดียวกันนะ แต่อ่านอ่านบ้างก็ดีก็เป็นแนวทางแต่ก็อย่าละเลยการดูจิตตัวเองนะบางคนไปหมกมุ่นอยู่กับตัวหนังสือ ในสมัยครั้งพุทธกาลก็มี พระหลายรูปนะ อ่านหนังสือมากมายเลย แล้วก็ สุดท้ายพระเจ้าก็ต้องไปขอเตือนว่าให้ช่วยดูจิตตัวเองอย่างท่านพระอาจารย์รูปนี้ก็ถือว่าได้ทั้งปริยัติและปฏิบัตินะแล้วอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ปฏิ เวทนะคือการเข้าถึงธรรม
ขอรบกวนนิดนึง ดูจิต ดูมากๆเนี่ยจะเป็นโรคนะครับ
ก็บางคนก็ไปอยู่ที่ศรีธัญญา
โรคอะไร
ครับผม
เป็นโรคอะไร
โรคอะไรนะครับท่านอาจารย์ว่าโรค
โรคจิตครับดูมากครับ
ถูกต้อง โอ้นะผมกังวลไง ผมก็เลยไม่ค่อยชอบดูจิต
แล้วนั่นคือยังไงครับผม
ของคนอื่น
ไม่ชอบดูจิตคนอื่นแต่ชอบดูจิต ตัวเองใช่ไหมครับ
คงเป็นอย่างนั้น
ครับ
ท่านชอบดูจิตพยาบาลครับ
นะ
ท่านพระอาจารย์ธารานี่ท่านก็ถือว่าเป็นพระที่ มีประสบการณ์ทางโลกก็เยอะนะครับเคยอยู่ที่ไหนนะครับ
โลก อะไรครับ
เคยอยู่ที่
ท่านเคยอยู่วัดพระบาท
พระบาทน้ำพุนะ
น้ำพุ
ก็ท่านพระอาจารย์พระอาจารย์สุพลก็พูดเสมอว่าท่านอยู่กับเอดแต่ไม่ติดเอดอยู่พระบาทน้ำพุมาเจ็ดปี
โลก
มีจิตเมตตาเอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์คอยอุ้มคอยอาบน้ำคอยล้างสบู่ถูสบู่ทำทุกอย่าง
อืม
อยู่กับเอดแต่ไม่ติดเอด
อืมอย่าไปเชื่อ
แต่มีวงเล็บไม่แน่นะ
อย่าไปเชื่อ
ว่าจะลองเอาอาหารทะเลให้ฉันดูนะครับ
อย่าไปเชื่อนะโยม เพราะโยมยังไม่เคยเห็นนะอย่าไปเชื่อ ต้องไปสัมผัสเองเนาะ
แต่ท่านพระอาจารย์ธาราท่านก็มีเทคนิคนะคุณโยม ในการที่ท่านหน้าตาผ่องใสนี่ก็ มาจากการปฏิบัติท่าน